สองอันเลย
หยิบเลยนะครับท่านที่ยังไม่ได้ปฏิทินหยิบเลยนะ
เดี๋ยวอีกสองวันจะไม่มีอีกสองสองวันจะไม่มี สาธุสาธุเป็นสาธุเลย คุณโยมจะทำอะไรแล้วก็เตรียมไปเลยนะเตรียมไปเลยมาตะวันมาก็จะให้ไปลงในตู้เหมือนเดิม คุณโยมชื่ออะไรเขียนชื่อหรือยัง เขียนชื่อหรือยัง ผมได้เขียนชื่อหรือยัง อ๋อมานี่ตัวนี้เลย
เอาใส่ซอง
เออได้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 อาจจะไม่ก็จะถือแล้วจะบอกให้คุณโยมไปลงตู้เลย สาธุสาธุนี่คุณโยมพ่อสาธิตแก้วกนกพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญปีใหม่ขอให้ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร ทุกท่านทุกคนนะสาธุสาธุคุณโยมเอานี่ไปลงตู้เลยนะ ลงใกล้ๆนี่แหละ สาธุสาธุสาธุลงนี่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆนี่เลย ตอนนี้มันเปลี่ยนให้คุณโยมนะ
มันมันบ่ทันครับ เอาทางนี่แหละครับ หยิบปฏิทินน่ะไปเผื่อแม่ค้าที่ขายของอยู่ตรงหน้าศาลานะครับ
มาหลายวันนะคุณโยม
เดี๋ยวจะลืม เออเออเออ
สาธุสาธุสาธุอันนี้เลย
เหมือนกันเหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนเหมือนกันอยู่
แม่น
อ๋อมัน
พันแบบรีบครับ
อ๋อ เหมือนกันพันรีบพันแบบศิลป์พันแบบศิลป์ ใช่ใช่ใช่ คุณโยมไปกินของนะเยอะอยู่นะ
ทำไมเราไม่เอาห้อย
ทำที่ไม่ได้ประทินก็บอกนะประทินเยอะอยู่ที่มาให้พี่น้องได้ สนองพลังบุญ